ชึบ แชร์ damage ให้เพื่อนละ สวย เอ้ย ได้ไหมน่ะ stun โอ้โห ไม่ได้อีก ยก สวยเพื่อน เออ ยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่ ปึ๊บ stun เออ มาดิ ก็มาดิครับ พยายามทำจังหวะให้เพื่อนนะ เล่น Lumburr อ่ะ เพราะว่าเขามีซีซีที่ค่อนข้างที่จะหนานะผม เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ยังจะพุ่งมาหาเราอีก เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่ผมนะ chichannel ในเช่นเคยนะครับผม วันนี้เรามาเล่นทางด้านของ lumburr นะ ตัวนี้มันปรับมาใหม่นะครับผม lumburr นี่ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับผม ก็เป็น patch นี้เป็น patch ของโรมมิ่งนะโรมมิ่งนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันโหดยังไงนะ ผมคิดว่านะผมเอเลนดอร์นะผมต้องเข้าทางด้านของ blue แน่นอน เราจะทำการ นี่ไง ไปผลักมันออกนะผม ผลักมันออก เอ้า ไม่ออกว่ะ โอ้โห ไปโดนเอเลนดอร์ตายห่าแล้ว โอเค stun ไหม โอเค ก็ได้แค่นั้นแหละ ยกไปดิ ผมเอาทางด้านของพลังแฝงไอ้นี่มาด้วยนะ เอ้ย ไม่ใช่พลังแฝง skill Challenger นะผม อึดทนนานนะผม ถ้าเรากดใช้นะ เราจะอึด 20% นะผม แล้วก็ถ้าเรามีศัตรูอยู่ในวงนะครับผม เราก็จะ อุ้ยได้ด้วย เขาก็จะโจมตีเราเบาลงนะครับผม อีก 20% นะ รวมกันเป็นประมาณ 40% นะครับผม แต่ถ้าเกิดเขาไม่อยู่ในวงเราเนี่ย damage ที่เราได้รับนะครับผมก็จะลดแค่ 20% นะ ผมออกเป็นทางด้านของโล่ดีกว่านะ ตอนนี้ เฮ้ย พิกซี่ไหวปะเนี่ย สวยเพื่อน ตึ้ม สตันดิ อึดทนนาน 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 เอนดอร์จบบนนะครับผม ลืมบอกเพื่อนเลย ก็ skill หนึ่งนะครับผม มันก็จะผลักศัตรูนะครับผม กระเด็นไปด้านหลังนะครับผม ไปยังทิศทางที่เราผลักเนาะ
Okay.
เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยเลยดิ แหลมเฟี้ยวเกี๊ยวสองก้อนอย่างนี้ก็ไม่รอดนะน้องๆ ตับ สวยเพื่อน <laughs> โอ้โห ดอกว่าว โอเค ตีตีตี โอเค ได้อยู่ เรามาป่วนบัฟเขานะ วู้ เจนไว้เจนไว้ ยกไปยังวันนี้ปึ๊บ ผลักไปด้านหลังเปิด skill Challenger อึดโอ้โหแต่อย่างนี้ไม่ไหวจริงๆอึดอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ <laughs> เยอะเกินไปยังไงคิวเล่นโอ้โหไม่ได้ไหลอะ ตึม วิธีใช้ skill ของ lumburr นะครับผม lumburr เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เข้าหาตัวช้านะครับผม คือพุ่งไปเนี่ยมันสั้นนะค่อนข้างที่จะสั้นนะ ให้เราแบบ เดี๋ยว blink ผ่านตัวไปอย่างนี้แล้วกระเด็นออกงี้นะครับผมแล้วก็ดักทางปึก แต่ถ้าเพื่อน skill โดนเมื่อกี้นะน่าจะสวยเลยนะครับผม ให้เราแบบว่าเหมือนการใช้ skill ไถนะให้เราผ่านตัวไปก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยผลักเขานะ พยายามผลักเขาให้เข้ามาหาเรานะครับผมโหอย่างนี้รีบร้อยเลยหรือเปล่าใส่โล่ให้เพื่อน เข้าไปอยู่ในวงสวย สามารถกดใช้ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับผม โหแต่คิกซี่น่าจะแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
Nope.
ยังไงเพื่อน ตึง แล้วก็ถ้าเกิดเราผลักศัตรูนะครับผมไปโดน ศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับผมไอตัวที่โดนศัตรูกระเด็นไปใส่นะครับผมจะ knock up นะ ก็ค่อนข้างดีเลยนะสำหรับ skill นี้นะครับผม เจิบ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  เลนสวยคิวเลน ผมว่าผมไปเติมเพื่อนเนี่ยอารามเขาน่าจะไปเติมนะครับผม เฮ้ย shutdown เลยว่ะ โห skill Challenger โอ้โห ก็อึดขึ้นนะครับผมแต่ว่าโอ้โห กระเด็น
No! God, please, no!
ฮึบ ยังอึดอยู่ ต้องไปนะผมต้องไปนะโหไอริโคตรแรงเลยอะ ปรับใหม่นะแรงโคตร เฮ้ยเราเสียป้อมกลางถึง2เลยเหรอ งานเข้าแล้ว งี้ไม่เฟี้ยวนะงี้ไม่เฟี้ยวเลยนะเนี่ย เฮ้ยป้อมล่างด้วยเหรออย่าเพื่อน เขาปิดป้อมไปนะ ผลักออกไปก่อนผลักออกไปก่อน ไม่อยากเสียป้อมอ่ะ ชึบ แชร์ damage ให้เพื่อนละ สวย เอ้ยได้ปะน่ะ stun โอ้โหไม่ได้อีก ยกสวยเพื่อน ยังได้อยู่นะยังได้อยู่ ปึ๊บ Stun มาดิก็มาดิครับ พยายามทำจังหวะให้เพื่อนนะเล่น Lumburr อ่ะเพราะว่าเขามีซีซีที่ค่อนข้างที่จะหนานะผม เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหยังจะพุ่งมาหาเราอีก ถ้าเกิดเป็นป้อมบนป้อมเลนข้างอะไรเงี้ยยังพอลุ้นนะ มันเป็นป้อมแบบ ป้อมสำคัญเลยนะผมป้อมกลางเสียไป2ป้อมนะเล่นยากนิดนึงนะ เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ โอ้โหลาสวย เอาเลยเพื่อน ไหวไหวแล้วไหวแล้วไหว ขำขำเพื่อนชอบเลยนะโอ้เมื่อกี้เราก็สวยนะผมสตัน เฮ้ยล่าง ได้ปะเนี่ยฟอร์เรนเขาไม่ยอมกลับมา เฮ้ย โอเคเราดันตรงนี้ออกไปก่อนนะครับผม ใช้ ulti ได้ใช้ไปก่อนเลยนะ สวย ulti นะครับผมของลัมเบอร์นะค่อนข้างที่จะแรงนะครับผม ผมคิดว่ามันมีความรู้สึกที่จะแรงนะครับผม โอเค แล้วก็ cooldown เนี่ยลดเร็วมากเลยนะผมเด้งไป จับไหม โอเคได้อยู่ เด้งไป ไงเราซื้อ skill ให้เขาหมดแล้วนะเพื่อเล่นง่ายเลยนะผมเป็นไง ปึ๊บไม่โดนนะ ไปเอาป้อมนี้ไหมเพื่อน คือถ้าจะทำเลนจริงๆต้องเสีย skill ไปเลยนะ มาดิมาดิ พุ่งมาดิครับ ล่วงนะล่วงนะเรียบร้อย <laughs> ทำอะไรไอริ <laughs> ผลักเข้าป้อมแม่งเลย <laughs> สวย สวย รับ damage ให้เพื่อนได้ดีเลยนะผมลัมเบอร์คือเราซื้อ skill ให้เพื่อนเรียบร้อยหมดแล้วอะ คิวเลนเขามาไหลพอดีเลยนะ ปึ้ง ยก เฮ้ย โอ้โห ไม่ตาย ผมจะผลักกลับมาด้วยเมื่อกี้นะ โซนให้เพื่อนนะ โซนให้เพื่อนนะ carry เราจะได้เล่นง่ายๆนะครับผม มาแล้วข้างหลัง
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
พยายามใจเย็นๆนะ ไอรีมันอยู่ขวามือเราอ่ะ นี่ไง สตันไปหนึ่งที เฮ้ย เจนเพื่อน ปึ้ง ยกไป ค่อยโซนไปนะครับผม ค่อยๆรับไป ได้ดาร์กแล้วนะ นี่คือวิธีการโซนโลมที่แท้จริงนะครับผม ให้เราโซนแบบ ค่อยๆโซนไปนะครับผม ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปแบบคุกวงไฟ เฮ้ย แต่เพื่อนเล่นบนนะครับผม เราก็ต้องไปโซนข้างบนนะ เพราะไอรีเขาอยู่ เดี๋ยวเราต้อง โอเค เรียบร้อยไอริ เฮ้ย โดนอีกปะน่ะ อารามตัวเดียวเนี่ย เอาเลยเพื่อน เรารับทุกอย่างไว้ให้นายหมดแล้ว กลางกลาง กลางเร็วกลาง ตอนนี้เขาไม่มีตัวล้วงแล้วนะ มา มาเร็วๆ มาเรารับเอง เด้งไป นี่ แทง จึ๊บ ออกมา มาดิ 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 สตัน สวย ออกมา สวย ได้อยู่ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับลัมเบอร์นะ ผมว่าตัวแม่งโคตรโกงเลยนะผม stun โคตรเยอะ มันไม่เชิงเยอะหรอก คือ stun มันซีซีที่จะแบบว่าป่วนแบบป่วน ป่วนโคตรๆนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เพื่อนเราเล่นดีด้วยนะครับผม พยายามซื้อ skill ให้เพื่อนนะครับผม ตัวมันค่อนข้างที่จะอึดอยู่แล้วนะครับผมสำหรับลัมเบอร์นะ ก็ฆ่าไปทั้งหมดนะครับ0 ตาย 3นะครับผม แต่ assist 23นะครับผม เข้าร่วม fight นะครับผม 67% นะครับผม ก็พอๆกับคิวเลนเลยนะ แล้วก็รับ damage ไปทั้งหมด 35% นะครับผม ก็รับ damage ไป136,018นะครับผมก็เซตไอเทมที่ผมออกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะอันสุดท้ายเนี่ยอาจจะออกเป็นทางด้านของล็อกชิลก็ได้นะครับผมสลับกับโล่นะ ก็ถ้าเกิดเจอตัว CC นะครับผมที่แบบว่า CC หมู่นะก็สามารถเปลี่ยนโล่นะครับผมไอเทมโลมเป็นล้างได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่ชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะก็เดี๋ยวนี้ก็จะทำ ROV เยอะขึ้นนะครับผมก็ปรับ patch มาใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวตัวอะไรน่าสนใจนะผมจะมาทำให้นะผมก็สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ